วัดอ่างทอง บริเวณวัดอ่างทอง องค์พระ เจดีย์ใหญ่ และข้างล่างก็มี ช้างพ่อทองก้อน แล้วก็แม่อะไรเนาะมั่งมีสีสุข ร่ำรวยอะไรประมาณนั้นแหละครับ นี่ก็องค์พระนอน มีองค์พระ ต่อไปแต่ยังไม่เสร็จขึ้นโครงอะไรนิดหนึ่ง
ปวดเหรอ
ไม่ใช่องค์กฐินมั้งกฐินผ้าป่าอะไรประมาณนั้น นะครับนั่นดูมีหน้าด้วยเหรอ
นั่นไง
ไม่เห็นนะมีเหรอ
นั่นไงนั่นไงอยู่ที่นั่นนะไหว้น่ะหรือลา
ไม่น่าจะใช่นะ หรือใช่นะไม่น่าจะใช่เขาบอกเป็นงานกฐินนะ งานกฐินงานผ้าป่าเป็นงานบวชนาคเดินมาจากโบสถ์นะ ทางนู้นโบสถ์ แห่มาทางนี้นะ สวัสดีครับเราอยู่ที่ไหน ถ้าดูตำหลัก กิโล ที่โชว์0 กิโลนะ บอกว่าอยู่ บ้านทางสาย บ้านทางสายประมาณนั้นเลย น่าจะอยู่บางสะพาน บ้านทางสายที่บางสะพานครับแก บางสะพานมีตลาดประชารัฐคนไทยยิ้มได้ รักนักทางสาย ประมาณนั้นเลยก็มีวันไหนก็ไม่รู้ตลาดตรงนี้ นะแต่ตรงนี้ก็จะเป็น บ้านพัก ไม้ไผ่ ยินดีต้อนรับ แล้วก็จะมีรับจัดกรุ๊ปทัวร์หมู่คณะ นี่ร้านอาหารบ้านทางสายหมูกระทะธนาคารต้นไม้บ้านทางสายเป็นไฉนเนาะ แม่สั่งอาหารอะไรไว้ให้บ้าง ไม่ทราบเหมือนกัน นะ ดู บ้านไม้ไผ่ ก็มาพักกันนะ นี่ศูนย์อาหารพื้นบ้าน เพิ่มชายหาด ชมชายหาด นิดหนึ่ง ไปดูหน่อย ว้าว เสียงคลื่นซัด เป็นป่าสนนะ รักนะทางสาย ในวันอาทิตย์มันก็เงียบดีนะ มีลมเย็นๆซื้อสวยมากไม้สูนี่ ก็เช็คอินอะไรกันทุกเรื่อง อย่างไร อันนี้เขาเรียกลูกเลยนะ ลืมแล้วลืมแล้ว ลืมถามได้ครับ ว่า น้องๆเขาลงเล่นน้ำกัน ผมมีสนาม อะไรวอลเลย์บอล สนามเนี้ย ใครก็ทำกรอบนะเอาใบสน <laughs> รวบๆกัน แวดล้อม พื้นที่เนี่ยรวบๆมาทำเป็นกรอบ เป็นกรอบเลย เข้าท่า สวยสวยสวย อันนู้นเกาะอะไรเนาะ ไม่ทราบ นะ บรรยากาศดี ได้ยินเสียงคลื่นนะครับ ชิงช้านี่โลไม่ได้แสดงว่าเธอ ซุกลงมาแล้วกี่ เรียนเราได้อยู่ นู่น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  มุมไกลๆนั่นคือวัดทางสาย เดี๋ยวดูว่าชื่อไม่ได้ มันสวยมากเลยล่ะ นี่เลย ภาคกาศอะไรนี่แหละแต่ชื่อไม่ได้ ติดปูมา ดินนิด ไม่นิ่ง เพราะฉะนั้น นี่อากาศไม่ร้อนอากาศดีมาก นะครับด้วย ข้าว คุณแมวคุณแมวไปทำอะไรบนหลังคารถฉัน ตายแล้ว จริง ขึ้นไปนอนบนหลังคาเลย เธอนี่ร้ายมาก
ไม่ใช่เรื่องรถน่ะรถที่ว่าจะมาเนี่ย
ไม่ได้ ดูคุณแม่สั่งอะไรไว้ให้
เปิดลงทะเบียนเดือนไหน
ก็มันเรื่องเดียวกัน ไปทุเรียน
จ๊ะเอ๋
ไม่ต้องมันเขาไม่รับแก
แม่ อากาศดีนะไม่ร้อนเลย
เอานั่งเดียวไหนเขาก็บอกนั่งได้ว่าถ้านั่งนิ่งทุลันนี่ไปเที่ยวไหนเขาก็ให้เลย
บรรยากาศบ้านไม้ไผ่
ใช่เขานั่งสัญญาเขาทำใช่นี่
คือน้ำลายตัวเองไม่ได้แล้ว
เยอะ ชอบต้นสนเธอมีเยอะ